สวัสดีค่ะก่อนเลยเนาะวันนี้มากินข้าวกับ ลูกเนียงดองนะคะ อันนี้ลูกเนียงดองนะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็มี น้ำพริกดำนะคะ น้ำพริกดำ แล้วก็อันนี้แกนแตงนะคะ อันนี้แตงอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ย จะกินข้าวแบบอร่อยเลยเนี่ยวันนี้ แล้วยังอ้อมีหน่อยแหละ แต่ใครแกพอดีเนาะ เนี่ยใส่แบบนี้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวมุ้ยต้นแหลซูเดะ อันนี้ซะ อืมใส่น้ำเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ ข้าวจานนี้นี่ปกตินี่ต้องกินสองมื้อนะคะ อืม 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 ใส่น้ำพริกดำเข้าไปเลย อืม ดูสิ เหลือสวยเลยแหละดู เดี๋ยวกินรุ่นนี้ก่อนนะคะ อืมได้แล้วเห็นไหมดูข้างใน ได้แล้วนะคะแบบนี้ อันนี้ดีหน่อยแหละมันทำมาสาอะไรมาล้อเสียหน่อย อืม อ่า อืม อืม อันนี้ใส่ น้ำซาวข้าวนะคะ ก็เลยเปรี้ยวเร็วค่ะเพราะว่าอยากกินแล้วค่ะ อร่อยเลยอ่ะ อืม เนี่ยกินมะม่วงตอนเช้าด้วยอ่ะ อืม อืม ถ้าเราดองที่ไว้นานๆนี่น้ำซาวข้าวนี่ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำ ธรรมดานั่นแหละค่ะ เพราะว่านี้แบบอยากกินเร็วนะคะก็เลยเหมือนกับเร่งเขาอ่ะให้เขาแบบเปรี้ยวเร็วอ่ะพูดง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำซาวข้าวนี่แบบจะเก็บได้ไม่นานนะคะ อืม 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 ดู อันนี้น่าจะสองอาทิตย์นะคะดองไว้น่าจะสองอาทิตย์เอง แต่ว่าถ้าใส่น้ำแบบธรรมดานี่น่าจะยังไม่เปรี้ยวนะคะ สั่งได้เลยมีแล้วนะคะสั่งได้เลยมาล้อเซหน่อยในซาชิชิโอลีเนาะ โอลีเน่ค่ะคือเดินบ้านที่บ้านเนาะ มาหรอนี่ตาเคินเนาะ อาจจะเฮดีบ้านเนาะ นี่ก็ชิมหน่อยจะเนซ่าก็หน่อยอย่างนี้เนี่ย อืม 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 ใหม่ๆนี่แบบนี้นะคะกรอบนะคะ กินแล้วแบบ จะไม่ปาดนิดนึงแต่ว่าเป็นเรื่องปกตินะคะพอรุ่นเนียดอง แต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่เค็มนะคะนี่ไม่เค็ม เอาแต่คอบ้างหน่อย ชื่อชีแดดีสอพอดีนะชิ อืม อยู่ปากเสีย อืม อืม น้ำพริกดำนี่แบบเข้ากันมากเลย ดูเนี่ย ดูดิ อืมเรียเรียงก็จะสวยจริง อืม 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 กินเสร็จแล้วนะคะเอาไปเลยนะขอบคุณค่ะรับเดินหนะบ๊ายบาย